สวัสดีค่ะ ยายติ๋วโปรตุเกสค่ะ วันนี้มาเรามาออกกำลังกายกันจ้ะ วันละนิดจิตแจ่มใสค่ะเพื่อนๆ มาเต้นเพื่อสุขภาพกันค่ะ มายายติ๋วพาเต้นจ้า เต้นตาม YouTube ใน YouTube นั่นแหละจ้า โค้ชปุ๊กกี้ค่ะ ของข่อยก็ยังส่งขึ้นสูงเถอะปะ <coughs> เพื่อสุขภาพพี่น้องจ๋า โอ้ยกล้องข่อยก็จังเอาลงอีกหน่อยกันนะ ดอกไม้หน้าบ้าน หาเป็นปั่นเป็นปั่นแล้วยายติ๋ว อาทิตย์หนึ่งเราไม่ได้เต้น แดดส่องเข้ามาแล้วพี่น้อง อากาศแดดส่องเข้ามาแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งยายติ๋วเด้อ เริ่มออกกำลังกายกันนะคะเพื่อนๆจ๋า วันละนิดจิตแจ่มใสสดชื่นค่ะทุกคน ได้เหือดีเด้อพี่น้องจ๋า ได้เหือดีอยู่นะ ยายติ๋วยังเต็มยังขายังเป็นมัด เพราะว่ากินเยอะ <coughs> กินแซ่บพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามารับชมยายติ๋ว อากาศดีดียามเช้าพี่น้องจ้า ดอกไม้คอยพี่น้อง